ก่อนที่จะไปถึงพ่นสีนี่ด้านหลังของตู้แช่เห็นไหมครับว่าพื้นน้ำสบายหายห่วงนะครับ แต่ แต่คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดใส่เสื้อขาวๆยืนอยู่มุมด้านหลังโน้นอยู่ที่กำแพงเลยนะครับถูกขังไว้ ไม่ให้ไปไหนนะครับ ซึ่ง พื้นน้ำบริเวณนี้ก็ เลยตะตุ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ยี่สิบเซนติเมตร จากเดิมสี่สิบตอนนี้เหลือยี่สิบจะเห็นว่าจริงๆแล้วด้านหลังของกำแพงนะครับจะเห็นรอยขอบน้ำอยู่ นะแต่ในกล้องมันมองไม่เห็นนะครับตอนนี้เห็นแต่หน้าผากลำไรลำไร <laughs> เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีคนมาหากบในโรงงานด้วยนะครับใส่ไฟส่องกบนะฮะ เราจะทิ้งชายหนุ่มผู้มี หน้าผากอันกว้างขวาง หนีเข้ามาในแผนกพ่นสี ตอนนี้ในแผนกพ่นสีวัตถุดิบเอ่อวัตถุตัวที่เป็นชิ้นงานดิบก็ถูกยกขึ้นที่สูงกันหมดแล้วนะครับ โอ้โหใช้งานแหลกนะครับยังไม่ได้พ่นสีเลยนะครับดิบๆนะฮะดิบๆ
ทดลองทดลองงานก่อนทดลองงานก่อน
แหลกนี่ยังดิบอยู่เลยนะครับเพิ่งรีบมาใช้เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ ความสูงของระดับน้ำที่อยู่ในแผนกพ่นสีก็จะเห็นว่าสูงมากพอกับที่ลานด้านหน้าเลยนะครับเลยตะตุ่มขึ้นมาก็ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตู้พ่นสีของเจ้านายนะครับโอ้โหคุณพงษ์รดากับคุณพยนต์รู้สึกว่าอ่ะยังดีที่มีฐานสูงขึ้นจากน้ำหน่อยนะครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นักนะครับแต่สายไฟที่จุ่มน้ำอยู่นี่สิไม่รู้ว่าคนที่กำลังเดินอยู่นี่จะปลอดภัยไหม โอ้โหนี่ครับนะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ดูระดับน้ำเดิมนะครับระดับน้ำเดิมตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับไหนล่ะมือมือมืออ่าตอนแรกระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เรียกได้ว่าลดลงไปประมาณยี่สิบเซนได้นะครับ นี่เรากำลังจะเดินถึงลานด้านหน้าแล้วนะครับ อ่าแผนกเสบียงกำลังจัดเก็บอาหารที่ นำเข้ามาให้นะครับ ไม่รู้ว่าไก่เน่าก่อนได้กินหรือเปล่า <laughs> ไม่เน่าใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
<coughs> ทางโน้นไม่เป็นอันกันทำงานทำการกันเลย <laughs> พากันดูกล้องไง ดูกล้องเมื่อเช้านี้โอ้โห น้ำขึ้น
ตอนเมื่อตอนสองสามชั่วโมงมีการ
อืม
พอเช้ามา
เผลอแป๊บเดียว
ตอนตอนเช้ามาตอนหกโมงนะในไลน์ยังไม่มีน้ำเลย
อืม
แป๊บเดียวเองเดินไปเต็มเลย ขึ้นไวมาก
ก็มาจากข้างหลังปะ มัน
มันซึม จากน้ำน่ะ
ซึมจากพื้นจาก
มันซึมจากพื้น
อ๋อ
ส่วนมากจะซึมจากพื้น
ครับ
ในกระต๊อบ
อ่านี่ครับอันนี้โรงครัวโรงครัวนะครับไม่ใช่โรงเจแต่อย่างใดนะครับอันนี้โรงครัวนะครับ การปรุงอาหารเพื่อสำหรับผู้ที่อยู่ประจำเวร ในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมอาหารอาหาร เดี๋ยวเราจะลองชิมอาหารน้ำท่วมว่าจะรสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> อันนี้คนที่ดูแลอยู่ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ แต่บ้านตัวแต่บ้านตัวเองไม่สามารถดูแลได้นะ
ที่เมืองกอก็แย่นะ
ตอนนี้กำลังติดตั้งท่อสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อสูบน้ำที่ อยู่ในร่องน้ำออกไปภายนอกนะครับ คนนี้มาจากไหนนะครับคนนี้มาจากไหนนะครับไม่ขายของนะครับหนีกลับมาเฝ้าโรงงานนะครับ ดูท่าทางจะเป็นห่วงไม่ใช่ย่อยนะครับไม่ขายของเลยนะครับ
อันนี้เอาให้กับมือพี่ยนต์เลยเด้อ
เอาให้ของพี่ยนต์
พี่ยนต์ใช่
แล้วดิจิตอลนะครับ
ต่อ
ดิจิตอลที่จะไปให้ลูกค้า
อ๋อพี่ลืม ลืมน้อง
ให้ใครเอาดิจิตอลให้หน่อย
ปวดหลัง
เอ๊ะไอ้กล่องนี้ไม่น่าจะอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมนะครับมีกล่องรีเจนซี่ด้วย
แล้วก็มานี่ก่อนเขียนที่
อันนี้ภายในออฟฟิศนะครับคอมพิวเตอร์หายไปไหนหมดไม่รู้เหลือแต่ขวดน้ำนะครับตอนนี้ คอมพิวเตอร์น่าจะขนหนีน้ำขึ้นชั้นสองไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ภารกิจต่อไปต้องขน นะครับอุปกรณ์ที่พักพิงของ ซี อี โอ และ เอ็ม ดี เมื่อคืนนี้ที่เฝ้าน้ำอยู่ตลอดเวลา
เพิ่งมาเมื่อเมื่อบ่าย
นะครับต้องขนกลับ
ดูสภาพเซลล์สาขารังสิตนะคะยิ่งกับแม่บ้าน
<laughs> ตอนนี้เราเอาเซลล์มาเป็นแม่บ้านแล้ว อ๋อมีเขียวๆยืนอยู่หน้าห้องนะครับในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ไหน
อยู่ไหนนะครับมองไม่เห็นหน้าเลยนะครับตอนนี้
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย พูดได้เดี๋ยวเกี่ยว
บ่นนะครับไม่รู้ว่าทั้งเสื้อทั้งหน้านะครับไม่รู้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแห้งก็จะท้องอะค่ะ
<laughs>
เพราะว่าน้ำท่วมมานอนที่โรงงานพอหลังจากน้ำแห้งก็คงจะท้องประมาณสามเดือนนะคะ
อ่าไม่รู้ว่าท้องกับใครบ้างนะ
ค่ะใช่ค่ะ ดูที่ผิวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกมาเดี๋ยวดูว่าจะเป็นจะเป็นตัวหรือจะเป็นไข่นะครับ สีผิวแบบไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าไข่นะครับ อ่าจะไปหากบเหรอครับ <laughs> ออฟฟิศใครอยากกินอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะห่อไปฝากนะครับ
ขายข้าวครับ
ขายข้าวนะฮะ บริเวณโรงครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านของ จี เอ็ม โรงงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพบ้านของ จี เอ็ม โรงงาน มีน้ำนะครับปิ่มเต็มพื้นบ้าน จี เอ็ม โรงงานนิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรารายงานสถานการณ์กันเท่านี้นะครับใครที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศจริงนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ มาได้นะครับมาได้นะครับ